ครับขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง YouTube องค์ชายสเตชั่นนะครับ วันนี้ก็พากันมาอยู่ที่วัดลานตากฟ้า มาดูมหกรรมภาพยนตร์กลางแปลงหรือว่าหนังกลางแปลงกัน ครับวันนี้ก็มีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด 48 จอนะครับ 48 จอ รวมทั้ง จอเลิฟซีนีมาอเนกมงคลฟิล์มด้วยก็จะเป็น 49 จอ เป็น 49 จอนะฮะซึ่ง จออเนกมงคลฟิล์ม ก็เป็นจอใหญ่ที่สุดนะฮะ 24 เมตรนะฮะ 24 เมตร เดี๋ยวเราก็จะพา เดินชมบรรยากาศนะฮะ การบรรยายอาจจะบรรยายไม่ทั่วถึงนะครับก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับนะฮะ ก็ บรรยายบางครั้งก็บรรยายด้วยภาพแล้วกัน นะครับบรรยายด้วยภาพนะ อันนี้เป็นบรรยากาศของวัดลานตากฟ้า อันนี้คือเป็นแถวแรกนะครับแถวแรก ของวัดลานตากฟ้าซึ่งหันหน้าออกหน้าถนนซึ่งจอแรกก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่ขาว ศิษย์หลวงปู่ขาว ส่วนจอที่สองนี้ก็จะเป็นโพเจริญ นะฮะเป็นระบบเสียงของ UN Power เรียงกันมาอันดับที่3ก็จะเป็นจอของ World Trade หรือไทย World Trade นะครับไทย World Trade ฮะ อันนี้ก็มากมายเลยทีเดียวนะฮะอาจจะบรรยาย ไม่ครบนะฮะก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับแต่ก็พยายามจะ บรรยายให้ท่านทราบว่า มี หน่วยหนังของบริการไหนบ้างฮะ อันนี้ก็จะเป็นของเลิศเมธานะครับเลิศเมธา อันนี้เลิศเมธา นะครับ เลิศเมธา ต่อไปนี่ครับจะเป็นใครก็ไม่ได้ครับนี่ครับ เป็นชอวีรชัยชอวีรชัย นี่มาด้วยตู้ใหม่นะฮะสีสดงดงามเลยทีเดียว นะฮะ เป็นระบบเสียง ตัวใหม่เลย นะ เอามาทดลองกัน ครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น ขวัญใจพ่อหลวงนะกำลังลงอุปกรณ์กันเลยทีเดียว นะขวัญใจพ่อหลวง นะ กำลังลงตู้ครับ ขวัญใจพ่อหลวง นะครับนะ เดี๋ยวเข้าไปทักทายกันหน่อย ครับก็ลงตู้กัน เรียบร้อยแล้วครับนะ อันนี้ก็จะเป็นของกาญจนา สีกาญจนา นี่ นี่กำลังติดตั้งกันเลยทีเดียวนะกำลังติดตั้งกันเลยระบบเสียง
นะครับ สำหรับ หน่วยหนังนะครับที่
แถวแรกนะครับแถวแรกนี้หันหน้าออกนะฮะซึ่งจะไม่ชนกับใครเลยนะครับ ซึ่งจะไม่ชนกับใครเลย เดี๋ยวก็มาดู แถวที่สอง แถวที่สองนี่เริ่มจะหันหน้าชนกันแล้วครับหันหน้าชนกันแล้วแถวที่สอง นี่ครับ ครับ ครับผม ครับ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณครับ วันนี้พี่เนกก็มอบกาแฟ ให้มาโดยการมี ริบบิ้นผูกที่ข้อมือนะฮะแล้วก็เอาไปแลกกาแฟ นะครับแลกกาแฟ ตอนนี้ก็เป็นของ กำนันยุ่งนะฮะประสงค์พาวเวอร์ ก็เป็นระบบเสียงของเวอร์เทจตอนนี้ก็ ลงมาตั้งเมื่อคืนนี้แล้วครับลงมาตั้งเมื่อคืนนี้แล้ว นี่ครับ ส่วนจอนี้ก็จะเป็นของสุมาลี ครับสุมาลี อันนี้ชุดนี้ก็มาลงมาตั้งเมื่อคืนนี้ นะครับ ตอนนี้เป็นจอของอะไรเอ่ยแต่ว่าเป็นระบบเสียงของคลิปนะฮะ สงสัยคลิปก็อาจจะมาโชว์เองเลยฮะมาเลยฮะนี่ฮะเฮียมาเองเลย คลิปวันนี้มาโชว์ระบบเสียง เต็มที่ ครับ ก็ มาเชียร์มาชมกันได้ครับมาเชียร์มาชมกันได้ นี่แล้ว ส่วนอีกฝากหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นของ ผู้ใหญ่เปียนะชันชัยเวอร์เทจ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าพ่อแห่งวงการหนัง นะฮะแล้วก็ติดตามมาด้วยสีหนุ่ม เอสพีหนุ่มบางปลานะครับ โทษที นะฮะ SD ศูนย์บางปลา อันนี้ก็ของพี่ต้อยครับพี่ต้อยนะสุขใจอินเตอร์สวัสดีพี่ต้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อคืนไม่มารอตั้งนาน <laughs> ตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะ สมบูรณ์แบบแล้วอันนี้ของพี่ต้อยก็เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะ บรรเลง อันนี้ก็จะเป็นจอของขวัญใจบ้านแพ้วนะขวัญใจบ้านแพ้ว นะ คู่กับสุขใจอินเตอร์นะครับ ใจอินเตอร์ ของสุขใจอินเตอร์ก็หันชนกับSD หนุ่มบางปลา นะส่วนของผู้ใหญ่เปีย ชันชัยเวอร์เทจก็ หันชนกับคลิปนะ เดี๋ยวเราก็จะบรรยายเป็น EP EP ไปนะครับนะ อันนี้ก็จะมาเจอ นี่กุ๊กวัดป่าครับกุ๊กวัดป่า <laughs> กุ๊กวัดป่ามีอะไรเรียกใช้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไฟขยายเสียงนะฮะ ภาพยนตร์กลางแปลงเรียกใช้ได้ เอ๊ยยังไงเนี่ยนะ ใส่เสื้อขวัญใจพ่อหลวงแต่อยู่กับถูกใจอินเตอร์ใส่เสื้อขวัญใจพ่อหลวง เราที่ได้ของแซมเลยเนี่ย ได้หมด เดี๋ยวเรามาชม จอต่อไปนะครับจอต่อไป ให้ชมกันอันนี้ก็เป็นของ วิชัยนะครับวิชัยภาพยนตร์ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วพร้อม ที่จะทำการแสดง เนี่ย ส่วนนี้ก็ดำภาพยนตร์นะครับดำภาพยนตร์ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วสวัสดีครับ เห็นมาตั้งกันตั้งเมื่อคืนนี้แล้ว แต่ว่าไม่ได้ทักทาย <laughs> อย่าลืมนะครับมาเชียร์มาชมกันนะครับ ส่วนดำภาพยนตร์นี้ หันหน้าชนกับธีรพลนะดำเนิน เป็นระบบเสียงของ อะไรผมจำไม่ได้นะไปเจอกันที่วัดหนองสองห้องทีแล้ว จอไปก็จะเป็นจอของลุงทิวานะ ลุงทิวานี่ก็จะหันหน้าชนกับสอนงรักนะครับสอนงรัก สอนงรัก อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วพร้อมที่จะ รอลั่นนะรอลั่น นะครับ ออสอินเตอร์นะครับสมุทรสาครอันนี้ อันนี้ก็มาก็ต้องมาคืนแล้วเหมือนกันนะฮะอันนี้ หันชนกับนพดลอินเตอร์ นะครับ หันชนกับนพดลอินเตอร์ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวEP นี้ก็เดี๋ยวติดตามกัน EP ที่2แล้วกันนะฮะ EP นี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ติดตาม EP ที่2นะครับ